สวัสดีครับนี่คือช่อง RideRider เทปนี้ผมจะมาแนะนำที่จอดรถ ที่ถูกสุดคุ้มสุดและง่ายสุดใน Okinawa Naha นะครับ เพราะวนหาหลายที่แล้วแม่งหาไม่เจอเลยเจอแม่งแต่รายเดือนบ้างอะไรบ้าง ก็พิกัดผมจะแปะไว้ในใต้ description นะครับ ก็ที่จอดนี้ก็จะอยู่ใน ตลาดมาคิชินะครับสามารถขับมาทาง Kokusaidouri ได้เลยนะครับ ที่จอดนี้จะเป็นแบบเหมานะครับ12ชั่วโมง200 เยนนะ ถือว่าถูกและคุ้มโคตรๆเลย วิธีจอดก็ไม่มีอะไรมากก็กดปุ่ม รับบัตรจอดรถ แล้วก็ เข้า ช่องจอดได้เลย แล้วก็บัตรจอดเก็บไว้กับตัวดีๆนะครับอย่าให้หายเพราะต้องใช้เวลาตอนออกด้วย ส่วนตอนออกก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เข็นมาทางออกได้เลย แล้วก็เอาบัตรจอดเสียบเข้าไปในช่อง แล้วก็หยอดเหรียญ แค่นั้นก็จบแล้วล่ะ เดี๋ยวทำให้ดู
駐車券、定期券の矢印の方向を確認し、
ก็เสียบบัตรไปอย่างนี้ แล้วก็หยอดเหรียญ
カード挿入口、サービス券をお持ちの方は、
อ้าว 100 เยนไม่ครบเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
カード挿入口へ入れてください。表示金額でよろしければ、硬貨投入口、紙幣投入口より料金をお支払いください。領収書の必要な方は、領収書ボタンを押してください。
โอเคครบแล้ว
ご利用ありがとうございました。
ไอ้ที่กั้นก็จะเปิดออกนะ
ゲートが開いたことを確認し、車をお出しください。
โอเคแค่นี้ก็ออกได้เลย ก็เทปนี้ก็จะประมาณนี้นะไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ